ครั้งหนึ่งที่นี่เคยเหมือนพระราชวัง
พระราชวัง
เราถึงเรียกมันว่า The Majestic ทั้งชายหญิงและเด็กสามารถซื้อตั๋วเดินเข้ามา พวกเขามา พวกเราอยู่ ใช่ครับ ใช่ครับ ดูหนังให้สนุกครับ พวกเขาเข้ามาในวังเหมือนในฝันเหมือนในสวรรค์ พวกเขาอาจมีปัญหาในชีวิตแต่เมื่อผ่านประตูเข้ามา ปัญหาก็จะหมดไปทันที รู้ไหมทำไม มันเพราะแชปลิน และคีตันและลอย กาโบ เกโบ และลอมบาร์ดและจิมมี่สจวตจิมมี่เคกนี่ เฟรดและจินเจอร์ พวกเขาเหมือนพระเจ้า สิงสถิตอยู่ที่นี่ ยอดเขาโอลิมปัส ฉันที่พ่อบอกว่าเราโชคดีที่ได้อยู่ที่นี่ได้ไหม ได้มีโอกาสได้ดูพวกเขา หมายถึงไอ้โทรทัศน์จะอยู่บ้านดูไอ้กล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆทำไม เพราะมันสะดวกเพราะเราไม่ต้องแต่งตัวเราได้นั่งเฉยๆ อยู่แต่ในห้องนั่งเล่นมันจะเรียกความบันเทิงได้ยังไง ผู้อื่นไปอยู่ไหน ผู้ชมอยู่ไหน เวทมนต์อยู่ไหน เชื่อพ่อเถอะ ในที่แบบนี้มันเต็มไปด้วยมนต์ขลัง แต่เราต้องมองให้เห็น